นี้เนี่ยมากับคลิปคอนเทนต์เป็น comp ที่เรียกว่า comp กำจัดคนเก่ง ฮ่า
แล้วเขาเดี๋ยวเขาจะจับต่อ
เอา
ไอ้บ้า
จับต่อ
ตัว อันนี้ของเป็นของฝากแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยทำไมพี่มีคูปองเยอะจัง พี่มี skin เยอะจัง มีเว็บเติมเกมถูกๆมาแนะนำไหมอันนี้ผมบอกเลยว่าผมเติมเว็บนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมในราคาถูกนะครับผมแนะนำนะครับเว็บเติมเกม .com นะครับผมอันเนี้ยคุณเข้าเว็บนี้มาใช่ไหมหน้าเว็บก็จะประมาณนี้ มีเกมให้เราเนี่ยเติมมากมายคุณก็เลือกเติมเกมที่นะครับผมคุณเลือกเติม ROV นะครับตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นจาก Shopee นะครับผมเนี่ยคุณดูนะครับมีโปรโมชั่น คุณก็คลิกเข้าไปเลยอันนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่นะครับผมก็รับส่วนลด149 บาทนะครับเมื่อซื้อแพ็คขั้นต่ำ150 บาทนี่ซื้อเลยบาทเดียว แล้วก็ ROV เนี่ย มีส่วนลด50 บาทนะครับผมเนี่ยถ้าเมื่อซื้อแพ็คขั้นต่ำ300 บาทเนี่ยคุณก็ลองดูนะครับว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรนะครับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 นะครับผมเริ่มแต่วันที่ 27 ถึง 2 มกรานะคุณลองเข้าไปดูกันนะครับโปรโมชั่นนะเติมเกมถูกๆนะก็รอเติมโปรโมชั่นนะครับคุณก็จะได้มีคูปองเยอะแยะเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเติมนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้อยู่ที่ข้างล่างนะครับอย่าลืมนะครับเติมผ่าน Shopee นะครับผมมีส่วนลดนะครับแล้วก็จะได้รับโบนัส คูปองพิเศษนะครับเพิ่มกันไปนะครับผมเติมเว็บนี้นะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับวันนี้เนี่ยมากับคลิปคอนเทนต์นะครับผมเป็น comp ที่เรียกว่า comp กำจัดคนเก่งอันนี้เดี๋ยวบอกเลยอเลเตอร์อลัมโอเมนล็อกซี่นี่และอีกตัวหนึ่งเป็นลาวิวเอาไว้เปิดระยะไกลโอ้โหโดน comp นี้ไปรับรองเรียบก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยนะครับผมอย่าลืมไปดูท้ายคลิปด้วยนะมี challenge ให้นะครับ นี่เดี๋ยวเจอเซตนี้ผมลิปโป้ก็ลิปโป้เถอะ ดูเป็นเวทมนต์นะเว้ยมันไม่ใช่เป็นเสือนะเว้ยหมุนรอบตัวเป็นกระต่ายนะเว้ย นักมายากล จะเสกคนให้หายไปนะมึงเคยโดนอเลเตอร์กับอารัมปะวะ สู้ยากสัตว์
โอ้โหไม่ต้องห่วง
อันนี้เราเป็นอเลเตอร์อารัมล็อกซี่ เฮ้ยเอาไหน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  กูได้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  นี่มึงดูพิษบูพิษบู พิษบูกระโดดกัดบอลระวังบอลระวัง
ป่าตายป่าตายโดนฆ่าโดนโซคิว
พญาพิษบู
เฮ้ย
ถอยนะ
ฆ่ามั
โอ้โหตายอยู่ดีว่ะ
น
ไม่ได้ว่ะ
สนิทอยู่ไหนสนิทอยู่ไหน
ระวังระวังโอ้โห
อิลูเมียอิลูเมีย
ระวัง ไปอยู่ไปอยู่อยู่
กัดกัดกัดอยู่กัดอยู่ ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย เฮ้ย โชว์พลังจับมันโชว์พลังจับมัน
แต่แม่งเลยเชือดกลับมามาแล้วด้วย
นี่จะมาหาเพื่อนแล้วจะมาหาเพื่อนแล้ว
ระวังระวังตรงนั้นระวัง
ฮึด
มาอยู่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 
ยัง
กัดแล้วกัดแล้ว
เอา
มาอยู่แต่ไม่มีเกี่ยวหัวมาไม่โดนโอ้โห
อ๋อ
โดนไปดิมึง
นี่เขาจับพร้อมมิกพอดีเลย
มีจับมีจับ
ไม่เป็นไร จับไปดิเนี่ยสโลว์ให้แล้วสโลว์ให้แล้ว
มีหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมด
ซานิกลงไป
มาดิครับ อุ้ย
ถอยมาถอยเลยถอย
คอมพิวเตอร์
ถอยสนิทมาสนิท
เลยถอยเลยรีเลือดแล้วกูเรียนเลือดแล้ว
เออ
นี่ระวัง
ดีฝ่า มันไม่ให้กลับว่ะมิก
เอ๊ะ เอาสนิทแหละเอาสนิทแหละ
จับ จับไว้จับไปแล้วแต่จับไปนี่ไว้ดีนะ
เขามา เขามา
แล้ววิวตีโดนจับ
อันตีโดน
เฮ้ยจับแล้วกูกัดแล้วกูกัดแล้ว
มัน จับมัน เราวิ่งมาแล้วเราวิ่งมาแล้ว
ตายแล้วไปเลยตายแล้วไปเลยตายแล้ว
16 วิของเขา
เอาแม่งเลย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  บับ
ไม่
กัดแล้วกัดแล้วกูกัดแล้วกูกัดแล้วตามกูมาหน่อยตามกูมาหน่อย
ไม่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 เจน
มาอยู่มาอยู่
สามสี่สามห้านะ
โอ้โหเรียบร้อยพญาเสือโคร่งกูอลัมแม่งไม่
โอ้โห
โป้สนิทเข้ากลางลิโป้
work เลยว่ะ
โอ้โหมันจับ
สนิทเข้ากลางลิโป้สนิทเข้ากลาง
ถอย จับจับ
มันเข้ากลางแล้วได้ป้อมบนแล้ว
ไปไหนไอ้สัตว์เฮ้ยคิดว่าจะรอดเหรอ
โอ้โดดดึงดัง
เหมือนมีตัวขึ้นบนมาเลย
โอ้โหมันไม่ตายว่ะ
4 วิ4 วิ
ฮ่า
แล้วพอเดี๋ยวเขาจะจับต่อ
อ้าว
ไอ้บ้า
จับต่อ
เฮียสนุกกว่าวะไอ้สัตว์เก็บมาวีอ่ะวะมึงสนุกกว่าวะ ฮะ
โดนไปกี่
หัวล้อแล้วมั้ง
ไอ้ไป
เปิดหน่อยแล้ววิวเปิดหน่อย นี่ไง
เรียบร้อยยืนรอยืนรอยืนรอ เฮ้ยอย่าตายไอ้เหี้ยเพื่อน
เออ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย กูกัดแล้ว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 
ตัวยูมิ
ไปแล้ว
อยู่กันสองคนนั้นน่ะบน
โอ้
พญาพิษบู ช่วยคอยแน่ เอ้ย
ตำรวจ
ช่วยพญาพิษบูหน่อย
ตำรวจมาแล้ว
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดให้ก่อนนะ
ได้แค่นี้ได้แค่นี้ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไปจับไปจับ
มันวิ่งมาบีบแล้วฉันวิ่งบีบแล้วบีบแล้ว
อันนี้โอ้ จับ
บวกมา
กัดแล้วกูกัดแล้ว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 
มีคนโดนลิโป้
พญาพิษบู
ไปหนึ่ง
มีคนโดนลิโป้อยู่
ลิปโป
จับ้
ไปไหน
มานี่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 
นี่หนีได้ หนีตำรวจ
มาเด้โจรครับนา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 
อ่า
ฆ่ามัน
ตำรวจ
ว้า
เอา ฮัลโหล
เฮ้ยกูมากูมีจับกูมีจับ
จับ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 สนิทจับสนิท
ได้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 
แล้ว มันติดแล้วสนิทสนิท
จับนีน่าจับนีน่าจับนีน่า
ตอนนี้ เฮ้ยเจ้ากัดกูกัดแล้วกูกัดแล้วทันเปล่าทันเปล่าน้องๆปับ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 
ไม่ทันวะลุกไป
ต่างโดนจับเหมือนกันนะ
เฮ้ยช่วยหน่อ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 ยโอ้โห
มาแล้วมาแล้ว มารับเอาวิมารับเอา
เห็นโป้ป่ะเห็นโป้ป่ะเห็นโป้ป่ะ
เห็นลิปโป้
เห็นเขามา
จับ
โดนล่าปะครับผมแล้วก็โดนอเลเตอร์จับต่อครับผมลิปโป้บอกล้างไปแล้วยังจับอยู่มาดิมาดิเมาดาร์กดิเมาดาร์กดิเจมมาดิเจม
จนสุดเลยอ่ะ
เนี่ยนะ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
ล่อมันล่อมันมันหิวอยู่แล้วมันหิวแน่นอน
ไป ดึง มึงอยากโดนจับบอ
ครับ
ไอ้นี่จะช่วยเพื่อนเหรอเออมึงจะช่วยเพื่อนเหรอฮะ
จับลิโป้จับลิโป้จับลิโป้
มึงจะช่วย <laughs> ไอ้จะช่วยเพื่อนกูก็งงกันดิอย่างนี้ ไอ้นี่เรียบร้อยพยายามพิษบูไปแล้วควักเรียบร้อย
วิของเขา
จับไปแล้วกูจับไป
อุ้ย
โอ้
แล้ว
โดนเกี่ยวตายระวังไวโอเล
โห
โอ้
ตระวังไวโอเลต
โอ้ยเฮียแรงที่หายเลยโอ้
ยูโอแรง
ถอยมาถอยมาถอยมาเดี๋ยวไวโอเดี๋ยวเราเอาไวโอก่อน
ย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
จับจับจับ
โดน
โอ้บนนะ
จับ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 
โอ้ยไม่ทันนิ้วเขาไม่ทันนะ
ฟิกเกอร์ล่ะฟิกเกอร์ไปไหนไอ้ฟินทันป่ะฟินทันป่ะเนี่ย
เฮ้ยมาบีบมาบีบ มา
ใครจะช่วยเพื่อน ไอ้นี่ช่วยเพื่อนเหรอฮะ
ครับ
ตายหรือวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย สนิทสนิทแต่กูไม่สนิทสนิทแต่กูไม่สนิทแม่
ไอโอครับ
ตำรวจ
งเอ้ย
โดนโจรไล่โอ้ยตำรวจโดนโจรไล่
ไอ้เกอร์ไปช่วยเขาเร็วเกอร์
เฮ้ยช่วยช่วยพวกช่วยสารวัตรด้วยเฮ้ยสารวัตรโดน
ระวัดกูไปแล้ว
มาอยู่มาอยู่
เฮ้ยวิ่งเร็ว
วิ่งอยู่
ครับผู้ร้ายมีปืนครับเอ้ยไอ้ที่มันไอ้เนี่ย
เฮ้ยกัดแล้ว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 
เนี่ย
กูจับเฮ้ยโอ้โหจับทับกันค่อยๆค่อยๆค่อยๆเรามีจับกันเยอะ มีกี่วิอะ
มีวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
7 วิ 11วิ
จับ
7 วิของเขาโอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วพญาพิษบูไปแล้วว้าว
โอ้มันไล่ล่า
ช่วย
ของจริง
มาก
จับสักตัวหนึ่งจับสักตัวหนึ่งจับจับสักตัวหนึ่ง
โดนไอ้นี่อยู่ จับลิโป้แล้ว
โอเมนเอ้ยสวย
เรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว
ในพุ่มในพุ่ม
มึงเข้ามาอีกแล้วเหรอไอ้
โอ ไวโอฟรีไวโอฟรี
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยสัตว์เอ้ยจับกี่ครั้งเนี่ยพวกมึงถึงจะปรับปรุงตัวเนี่ยฮะตรงกูหน่อยตามมาทันเปล่าพญาพิษบู
โอฟรี
ว้าว วับโดนไอ้ติตัวเองไปรู้สึกไหมเจ็บไหมสัตว์เมื่อใส่คนอื่นอะเป็นไงคนอื่นเจ็บไหมล้างให้แล้ว
เอาหมด สวย
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเกม RV เนี่ยทำคนที่ฝีมือฉกาจเนี่ยกลายเป็นง่อยได้นะครับ ลิปโป้ทัด ตัวอย่างผิว
สนิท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 
จับไปเลย มึงไหวไหมเนี่ยฮะกัด อุ้ยอุ้ยเรา
อุ้ย
กัดทับกันน่ะ
อุ้ยมัน
ไปแล้วกูไปแล้วนะ โอเค
โดนอันติอีลูเมียพอดีเลยอ่ะ
โอ้พลาด
ถอยมาก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อนผมรีเลือดนะ
มันไม่เล่นติดหน้าเมื่อกี้
เฮ้ย เอาเมียได้ลูเมียได้
โดน
สวยมันล้าง
ไวโอไวโอ
ไวโอโดนไวโอโดนไวโอโดนไวโอ
โอแข่งแล้วโอดิโอดิ
ว่าไงอิลูเมีย ว่าไง ว่าไง
จับ จับมา
ว่าไง ดิจิตอลดิจิตอล
หลบแบบดิจิตอล
ปับปับวับโอ้โหเพื่อนมาช่วยฝากไปก่อนเถอะมึงกู support ใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยช่วยกูหน่อยวัยรุ่นอินเดีย
สวย
ไว้
มาแล้วมาแล้ว
โอเคเพิ่มเลือดไปฮะ
เฮ้ยเฮ้ย dark เกิด dark เกิด
กินแล้วไปตาย
เฮ้ยมีใครมาทางกูวะ
อุ้ย
มาอยู่มาอยู่
ตอนนี้ได้ป่ะพีุ่
อ้ย
ใส่นิดใส่นิดใส่นิด อุ้ยเราจับทับกันเรา
ต้องจับพับอีกแล้วเหรอ
อยู่เฉยๆอ่ะพี่
เฮ้ยจับพับไปเกลือ
โอ้โห กูแรงจังวะ
อุ้ย
จับพับไปเกลืออยู่นะ
ไหวไหมเนี่ยฮะ 2-1 ว่ะเฮีย กูว่ามันอลัมแล้วเนี่ยเอ้ย เกินไปหรือเปล่า เล่นยังไงให้ไม่เหมือน support นะฮะ
อันติแล้วพี่อันติแล้วพี่
กำลังวิ่งมาซ้อน
ปล่อยพญาเสือโคร่งไอ้ลิปโป้บอกไม่เอาแล้วไม่เอาเดี๋ยวกองหนุนตามมา เจอผู้หมวดจับไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวสารวัตรตามมาเหรอมึงตายเลยนะฟินหาฟินฟินหาฟิน
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
เฟ้นหาผู้โชคดีฮะเฟ้นหาผู้โชคดี
เรียบร้อย
หลังเข้าระวัง
คิดเนี่ย
ไอ้นี่คืออะไรเนี่ยฮะยามเหรอ
คิด
ไอ้โลเมียโดน
ลิปโป้จะเล่นในสัตว์พวกกูยังเหลือ skill จับ เหลือจะเชื่อฮะลิปโป้บอกยังเหลือไปให้ของ
เนี่ยมีหน้ามี
กลางกลางกลางสนิทเคลียร์ดาร์กสเล
เค
สวย
ลิปโป้บอกว่าเอ้ยยังเหลืออีกเหรอเนี่ยเหลือไม่ให้ฮะของดีเมืองนนท์ ปั๊บ ปาบปาบปาบแล้วก็ควับเข้าไปฮะ
โด น
เฮ้ยเฮ้ยจะเล่นอีกไหมเลิกเล่นซะเอาวีนั้นบอกไม่ไหวแล้ว
อับไวโอเลต
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะว่ามึงพูดไม่ได้
มาแล้ว
เฮ้ยเลยเกิด เฮ้ยจับมัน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 
รอ ตาย
รวบ
เฮ้ยตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนเหลือไว้น้อยๆก่อนตีป้อมเหลือไว้น้อยๆก่อนโอเคเรียบ
ไม่ทันแล้ว
ไป
อ้าวแก้ไงถ้าเจอเขาเมื่อกี้แก้ไง
กดยอมแพ้
เรียบร้อยโอ้โหคอมนี่ผมอยากเล่นมานานแล้ว นี่พิทบูแดน โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ comp นี้นะครับผม comp จากทางอินเดียนะครับผม เอาไปดักตบแชมป์โลก First One ไหมถ้าคลิปนี้ไลค์เยอะๆหรือว่าวิวเยอะๆเดี๋ยวเอา comp นี้เนี่ยไปดักตบ First One แพ้ชนะไม่สนนะกัดแต่ First One ถ้า comp ถ้าไลค์เยอะนะเดี๋ยวผมจะทำให้แล้วกันนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ